สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาชมนี้ก่อน โอ้ยมาเรียกน้ำย่อยก่อน มาเรียกน้ำย่อยก่อนจะไปเอาหวยแม่หมูตกครก โอ้ย น่ากินน่ากิน อยากไหมคะอยากกินไหมสั่งได้ สั่งได้ค่ะ หอมหอมหอม
ได้ไปจ้า
หอมบ่ค่ะท่านผู้ชมหอมบ่ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลอำเภอไชยวาน
ว่าปูหมดหาเบอร์จะโทรกลับหาไม่เจอ
ฮะ โอ้ยเดือนสกาวเพิ่นกินละมั้งเจ๊แดงข้าตาสอนงานเย็นจิตเอ้ยสอนงานสาวดำอยู่ ได้ละบ่ ได้ละบ่หวย ฮะ ยังบ่บอก เอาเพิ่นยังบ่ได้บ่ ยังบ่บอกบ่ อ๋อได้แล้วแต่ จะมาถามหวยค่ะวันนี้จะได้ไหมวันนี้ได้ไหมหวย ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปนั่งกินก่อนนะ
กินข้าวก่อน
นั่งกินก่อน
วันนี้ทำเน้นๆเลยเมื่อคืนกับอาจารย์
ลูกค้าเยอะ ครับอาจารย์บอก
ครับผม
จ้าเอาถ้ารอรวยรอลุ้นค่ะท่านผู้ชม มา โอ้
อิ่มแล้วเด้อ
อิ่มแล้วบ่อิ่มก็อิ่มตัวเชิญออกได้
จะทำงานแล้วนะ
โอ้ ย อิ่มแล้วก็ไปทำงาน
กินแล้วจะทำงานแล้วนะคะ
โอ้ยอิ่มแล้วก็ออก อิ่มแล้วก็ไป เดี๋ยวเจ๊แดงกิน กินแล้วบอกความ แต่แซ่บปะ
อืม
เอากินโซ่ด้วย
นะ
นกน้อยกินโซ่หน่อยค่ะ
กินอย่างตะมะฮุ่งอ่ะเอากินกุ้งดีกว่า
กินอะไรก็ได้ที่ชอบ
พอแล้ว
กินเป็นที่บอกกุ้ง ดิบ
เว้ย
กุ้งดิบ
เอาปูแล้วคุณ
มาเด้อค่ะ
อ้าวบดหมดบ่กินบ่
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วบ้านก็ยังเหลือหลายแท้
กินเข่าเนาะมันจะกินไก่กินปลาเนาะค่ะเนาะ
อิ่มแล้วก็ไปได้เจ๊แดงจะกินเอง
ข้าวเหนียวอีกมึงเนี่ย
โอ้ยอ่ะ โอ้ยทายก็กันกิน กินแล้วจังทายบ่เป็นว่าซั่นเด้ก็อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะว่าเรามายังไงไปยังไง บ่แม่นเสียแต่ตัวเลขให้กัน
ไปซื้อใส่
ทีมงานเจ๊แดงนี่ต้องเห็นบรรยากาศจริงๆค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ค่อยว่างกัน
เอาปะเจมามีบอก
กินก็รีบน้ำอะไรคะ
กินไหมกินน้ำชาไหม
กินกิน
เอาอะไรเอาชา
กินชาก็ได้
เอาชาเย็นด้วยเอาชาสามแก้ว
โอ้ยเจ๊แดงกินกัน
ได้สาม
มาฟังคนห่ม
ได้ 335
ได้335
จ้าเนิน400ได้335แล้วก็อันจุดธูปเสี่ยงทายได้726ค่ะ
726กับ335 ที่เนิน400สาวดำพารวยได้ไปที่เนิน 400เนาะ
จ้า ค่ะ จ้า
ก็ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากร้านส้มตำได้เลยเนาะว่าตัวไหนมายังไงยังไงนะคะท่านผู้ชม
จ้า อีหลาอันคุณแม่คือ
เนาะ เดี๋ยวไปถามร้านส้มตำก่อนนะคะว่า มาทำสูตรหวยว่า ได้ตรงไหนเนาะฟังจากปาก
อาแซ่บๆน้ำกันเด้อท่านผู้ชม ค่ะ ป ช่องพฤหัส Channel
พหัส Channel
พหัส Channel ค่ะค่ะ ลูกชายค่ะ ลูกชายของเจ๊แดงก็เท่ากับลูกชายของสาวดำเหมือนกันนะคะ ฝากไปด้วยค่ะ
รูปหล่อคือแม่บ่
โอ้คุณแม่ครับ จังสิลูกเขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม้ไกลต้น
รูปหล่อคือแม่ อันนั้นอันนั้น
ได้ เดือนสกาวหล่นอยู่บนเนื้อถนน
อันนั้นลูก มันไก่ต้น
เดือนสกาวกับลูกสาวคนคือกันนะท่านผู้ชม
ถ้าว่า
จะ 11ไปลูก
ตัวใด
รถตัดเอา
บอกคุณแม่เฮ็ดบ่เป็นตัว
เป็นต่อบ่เป็น
เดี๋ยว
เอาที่ละเทือน ไป
5กับ4ให้5กับ4ใช่ไหมเซียนทีมให้9ใช่ไหม
อืม
4กับ5ก็เราก็เบิ้ลไปแล้ว4 4 5 5เนาะอันนี้คือเลขเบิ้ลนะกันเลขเบิ้ล
การเล็กเบิ้ล
59 49เพราะว่าเราของเซียนทีมกับร้านส้มตำเข้าแต่ก่อนถ้าจำไม่ผิดนะเดสกาวทำหวยมาเนี่ยร้านส้มตำให้ตัวหนึ่งไม่เคยพลาดเลยนะเลขวิ่งร้านส้มตำให้แบบนี้คือมาแน่นอน
ไม่เคยหลุดสักงวดนะ
งวดที่ออก งวดที่ไปซื้อ7997ถูกเยอะๆน่ะ เราเอาของเซียนทีมกับของส้มตำมาใส่กันที่มันออก79เดือนสกาวถึงได้หลายแต่ได้แสนน่ะนั่นแหละแล้วก็
จ้า
ไอ้หลัก5กับหลัก4มาจากไหน ไอ้หลัก5หลัก4เนี่ย เซียนทีมให้4ล่างเอ้ยให้5ล่างส้มตำให้4ก็ใส่4 5ถ้าปรากฏว่า4 5มันออกยากมากเขาก็ใช้4 4ไปเลยแต่ว่า4 4นานๆมันจะออกที่ แต่ว่า4 5นี้มันเป็นเลขที่ออกยากมากให้พิจารณาด้วยถ้ามันออกยากมากเราจะซื้อเยอะกับ4 4เนี่ย หลายปีแล้วตั้งแต่ บ้านเลขที่4 4นี่ออกยากมากกับ4 5แล้วก็มาซื้อ49กับ59แต่ไม่ได้แนะนำให้ตัดทิ้งนะไม่ได้แนะนำให้ตัดทิ้งแต่ว่า
46 อ่า
มันออกยากมากที่สุดเลขคู่นี้มันเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
จ้า
ที่ยิ่ง75ถ้ามาออกยากนี่เห็นไหมเราซื้อไม่เคยออกมันจะออก76ทันที76ไม่76ก็73แต่ว่า3ปีนี้มันไม่ค่อยมา ก็เราก็ไม่ต้องไอ้นี่มันแต่ว่าที่เน้นๆนี่จะบอกเลยว่า4959เนาะแต่ว่า อย่าลืมว่า4959นี้เราเอา6ไปใส่ด้วย56 46 56แล้วเราก็จะเรียนเลยว่า456
อ้าว
459 3ตัว โอเคเข้าใจไหม
456 เออเจ๊แดงซื้อแล้ว 459
456 459ไม่ มัน ขนาดเรียงงวดก่อน5 6 7มันยังออกไม่ได้เลยงวดนี้ทำไมจะไปไม่ได้4 5 6
49เป็นไปได้ปะ 49เป็นไปได้ไหม
49มันเป็นไปได้แต่ว่า ความรองของเจ๊ทิมเนี่ย6กับ9มัน งวดมันเหมือนกันงวดที่ไปเอาที่ผีผูกคอตาย มันเป็น8 6มันให้6มันมัก6ที่สุดมันแรงขึ้นไปเก้าได้ยังไงนี่ปัญหามันออก89วันนั้น
96 ออก89
เราซื้อ86กันเยอะมากที่
ใช่ใช่มันออกซื้อ 86
ผูกคอตายเนี่ย686ชัดเจ๋วแต่ทำไมมันขึ้น
ที่ไปเอาไลฟ์สด ที่ไป
เลเซียนทีมบอกว่า6มันมาแน่นอน1,000,000%แต่ว่ามันไม่มีอะไร1,000,000%หรอกเพราะว่าเราจำได้ว่า6กับ9มันวิ่งขึ้น9ทันที
เอาฟันธงตัวไหน
งวดนั้นจด
ฟันธง
ฟันธงเลยถ้ามันเรียงไปอีกมันจะเป็นอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่ามัน5 6 7ไปแล้วเนาะ4 5 6แล้วก็4
อ่า
5 9 แล้วก็แค่นี้แหละ แล้วก็อะไร46ก็เอา5
4 5 6
4 9
5 4 9
5 4 9มันจะสวยมากเพราะว่าเรามาวนเวียนกันเนาะเพราะว่าเดสเกาได้5ไม่รู้ว่า5บน5ล่างแต่ว่า
เรียกเส้นทิมหาล่าง
มันไม่เกินนี้หรอก จะบอกให้เอาเป็นง่ายๆไม่ทายเอาเลย
เส้นทิมห้าล่าง เก้าบน
หลักกสี
จะ
4
งวดก่อนเรียกเส้นทิม
5 6เลข3ตัวนะ4 9ห่วยเอา4 9 5มันอยากไป4 9 5ก็ไปมันไป แล้วก็4 5 6 4 5 9แล้วก็อะไรอีกเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะจับเลข3ตัวนะ ความเป็นไปได้น่าจะมา ง่งคือกัน5 6 5 6 4 4 5 9แล้วก็ ถ้ามันจะไม่เรียงนะมันจะมาเบิ้ลทันทีจะบอกให้เลยว่า ระวังไว้นะ โอ้ยมันขึ้นมาตัวเก้าอีกเดี๋ยว
5 6 4อ้าวนี่แหละตัวของเจ๊แดง
แล้ว5 6 4นี้มันเป็นไปได้คือแต่ว่าไอ้ตัวนี้นะ5 6 5นี้มันไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ไม่แน่เพราะว่า 5 6 5 นี้
5 9 5
มันสามารถเป็น9ได้ทั้ง9ทั้ง6เอา
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ตัดออกมาเสียจริงเมื่อกี้
ร้านแม่หมูตกโคกให้
มันกี่ไผ่พอดีต้องไปฟัง
บน วิ่งเด่น5 5 4 5 8 5 9
เรียก เพราะว่าเห็นแล้ว
เด่น 5 4บนรอง ล่างให้4 1 4 6
เล่นโทรศัพท์ถ่ายแล้วกันแม่โฆษณาขายยากัน
4 7
แต่โฆษณาขายยากัน
ร้านแม่หมูส้มตำนะคะ
ห่วย
ตกครก
อะไรก็เกิดขึ้นได้5 6 7ยังเป็นไปได้แล้ว
เดี๋ยวของแม่แม่เก็บไปเถอะ
จ้าจ้า
5 4 5 8 5 9 4 1 4 6 4 7
โอ้เสียดายบริษัทเมื่อกี้เนาะ
โอ้ อ้าวมีสีเก่านำเนี่ย ไม่ได้ยิน
แม่นะลูกให้จักคลิปให้คุณแม่นะ
มันกำลังมัน
แค่ตัวอันเป็นเงางามๆนะลูกเล็กหน้าจอนะ เฮ็ดตัวใหญ่ๆลูก ยังน่ะเด็กน้อยนั่นน่ะนะเป็นตา
เบิ่งเอาถ้ากันผู้ชม
เสียดาย
ฮักกันน่ะ
จดไว้
เนาะบริษัท
ลูกอีหลาเตะ บอกผู้นั่นแม่นบ่ผู้ที่อุ้มมาตอนคุณแม่มาน่ะ
แม่นแม่น
เออตอนนี้อยู่บ้านบ่นี่
อยู่บ้าน
อยู่บ้านนั่น J Dang นี่บ่
บออยู่บ้าน
บ้านกุ้ง
กำลังเป็นตาสร้างแก้มกำลังย้วยนี่เด็ก
อืม6 เดือนมันบ่ <laughs> คุณแม่เอ้ยจำอีผัว
สู่เดือนสกาวก็จะได้5นะ หวยใหญ่วันที่16มิถุนายน2563เดือนสกาวจะบอกว่า
พ่อเราเห็นหนาปกแท้เลย
เอามาใส่ร้านส้มตำแม่หมูตกโคกได้เลยเนาะ
เดี๋ยวเขาไปเฮ็ดปก มัดแล้วเราแต่ว่าลืม
ร้านส้มตำแม่หมูตกโคกให้5 กับ 4เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม เอากระดาษมาละเอียดนึง
หากับซี่จับใส่กันได้บ่นี่
เอาไปสักวัน
เอาปากกามา
เดือน หากับซี่จับคู่กันได้บ่นี่
จับได้แต่ว่าความเป็นเปอร์เซ็นต์นี่มันออกยากมาก
มันออกมาเลขอันนู้นเนี่ยออกยากมาก
งวดนี้แล้วมันสิออก
เราก็ไม่แน่เราไม่ได้ให้มองข้าม
เลขเลข อืม
เราไม่ได้ให้มองข้าม5 กับ 4ว่าไม่ออกเพราะว่าเราก็ไม่รู้เขาใส่ทุกตัวเนาะเขาใส่ทุกหมุนลงวงกลมเนี่ย
จ้าจ้า อืม
เขาคาคันเขาว่าดับอยู่จังออกว่าเขาไม่ใส่เลขเข้าไปในวง สูตรเดือนสกาวเนาะ
อยู่นี่มันซื้อ
6
ยังอันหาได้บ่ละอัน4664น่ะอันหมายถึงซื้อนะลูก
เมียนไปได้เมียนไปได้
ซื้อได้บ่
โอ้โหคือกัน
ไปได้แต่ว่าเต็มหรอก
บ่ นั่นแหละ
สูตรเดือนสกาวได้
64มันดังมาจากไส
5
ดังมาจากเพจ เจ้ แดง
ร้านส้มตำให้5บนวิ่งบนเนาะ
อัน พากันได้ไว้ละติ
วิ่งบน
ตัวหลายๆบ่
ได้แต่ลอตเตอรี่เป็น10คู่แล้ว
5 วิ่งล่าง
โอ้แต่ว่าอันหมออันนั้นหมู่นั้นได้ไป บ่ทันได้เด้
บ่ ยัง
วิ่งล่าง4เนาะ
ไปซื้อไสจักสิได้เขาปิดหมดแล้ว
วิ่งล่าง 4 เดือนสกาวก็จะเอา5อันนี้กันเบิ้ลนะกันเบิ้ล
เขาคืนบ่ เลขออกจากคลิป เจ้ แดงละ64
กันเบิ้ลก็
อยู่หน้ากำข้าวสารกับอยู่องค์พระ
55 กับ44
บัดนี้อันเฮาซื้อ
เจ้ แดงก็ซื้อ64
เฮาหาซื้อไสบ่ได้เด้เพิ่นได้แต่ลอตเตอรี่
ได้แต่ลอตเตอรี่หลายสิบใบแล้ว
อันนี้คือกันเบิ้ลเนาะเดือนสกาวก็จะจับให้
อ้าว
ถ้ามา5มา5มา5มา4เดือนสกาวได้5ก็ จะจับคู่ให้เลยว่า5 4แล้วก็เซียนพิมพ์ได้9ใช่ไหมเซียนพิมพ์ได้9แล้วก็จะเอาของเซียนพิมพ์ใส่ไปด้วย5
อืม
9นี่คือ แล้วก็5 6เนาะแล้วก็ เซียนพิมพ์ได้9อย่างตัวเดียวร้านส้มตำก็ได้4กับ5แล้วก็4 9 4 6เนาะโอเคแล้วก็เลข3ตัวนะท่านผู้ชมเลข3ตัวก็จะเป็น5 6 4 5 9 4แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งล่ะ
ย้ำสอง
อะไรอีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวดูก่อน4 9 5 4 9
จดเบิดแล้วบอกค่ะท่านผู้ชมจดหมดทุกตัวแล้วใช่ไหม
4 9 5แล้วก็
จดหมดแล้วก็มาดู
5 6 5 6กับ9อย่าลืมว่ามันจะมานะคะหันหัวขึ้นแล้วก็หันหัวลงเนาะใครมาดูในคลิปนี้มันจะได้ทีเด็ดอยู่ตรงท้ายๆคลิปนี่แหละเนาะ นี่ทำไมถึงเขียนอย่างนี้5 6 9เอ้ย5 6 5 6 5 9 5เลข3ตัวนะงวดวันที่16อันนี้สูตรเดือนสกาวนะแล้วก็อันนี้สูตรร้านส้มตำแม่หมูตกครกวิ่งบน5แต่วิ่งแล้วก็เซียนพิมพ์เนาะ เซียนพิมพ์เนาะ เซียนพิมพ์วิ่ง9ท่านผู้ชมจำได้ไหมงวดก่อนท่านให้7ก็เข้าอยู่แต่ว่างวดที่ เลขเพิ่นนั่นไปเฮ็ดเสียกผูกข้อตายนะเพิ่นได้มา6เต็มเต็มเพิ่นว่าบัดนี้เลขขึ้นอยู่เสียกผูกข้อตายนะ8 6 6มันนี่มือหามันบ่ออกมันออก8 9มันก็เลขกลับหัวขึ้นเนาะเราอย่ามองตรงนี้คือจบตรงนี้แล้วกลับไปย้อนไปที่เดิมเซียนพิมพ์ให้9แล้วก็เอา9นี้มาเป็น4 9 5 9แต่ว่านี่คือตัด กลับหัวให้แล้วคืองบน้อยเลยบอกเลยว่าใครมาดูในคลิปร้านส้มตำแม่หมูตกครก
สรุปตัวใด
สรุปแล้วนี่คือเลย
นี่ตัวใด
อันนี้คือการเบิ้ล
49 59
อันนี้คือการเบิ้ลปู่บอกว่าอะไรปู่บอกว่า42สำนักสงฆ์บอกว่า42ใช่ไหม42อย่าลืมว่า 4 เดี๋ยวก่อน42นี่ท่านบอกว่า
42 ตัว ท่านบอกว่า42
เดือนสกาวจะมีโชคใหญ่อยู่แต่ว่า42นี่เราเป็นตีได้เราซื้อตามตัว เนาะแต่ว่า42ตัวกลับมันจะกลับมา42มันจะกลับมาถ้ากลับมามันก็จะเป็น42นี่แหละ อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะแต่ว่าถ้า42ตัวมันก็จะเป็น44มันก็เข้าหลักสูตรเราอยู่แล้วเห็นไหมเป็น44แล้วก็จะบอกว่า ไม่เสียหายเลยถ้าเราจะเอา22เข้าไปด้วย44 42 44 42 22เพราะว่า4มันมีแล้ว4 2ตัวแต่ว่า2ไม่รู้ว่าคือกันไว้แต่ว่าความไปได้นี่มันน่าจะมาน้อยมาก แต่ว่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ สรุปแล้วสรุปหวยแล้วล่ะสรุปหวยร้านส้มตำร้านเซียนทิม เนาะเซียนทิมของเซียนทิมกับร้านส้มตำกันแล้วร้าน
54
สำนักสงฆ์แม่วันด้วย
59 49 3ตัวบดิ
โอเค รวยรวยงวดนี้แหละไม่รวยงวดนี้จะรวยงวดไหน
โอ้ ของเจ๊แดงเด็ด56กับ56กับ64
ก็เข้าอยู่แล้ว
พอ9 มันจะเป็น6
ก็ไม่แน่6เป็น9 9เป็น 6เราก็ซื้อกันไว้
เออใช่ ใช่
ไม่ได้เสียหายอะไรเลย
แต่ก็จะซื้อ49ไว้อยู่
เดี๋ยวงวดนี้จะสรุปหวยแล้วก็เจาะเน้นๆให้เพราะว่า
94 ไว้อยู่ อืม
งวดที่แล้วพลาด5 6 7เนิน400มาก บอกเลยว่าพลาด
เออเนาะ567ไปเห็นเต็มเต็ม 567
ถ้างั้นพันคูณพันเลยจะบอกให้ฟ้าเปิดวันนั้น
เนี่ย
มืดๆทั้งสี่ล่ะ
เออ มืดมืดฟ้าแจ้งเลยเนาะ
ฟ้าแจ้งมาถือกเลยที่แรกเห็น 79 79วันนี้9กับ6ก็ตัวเดียวกันอยู่แล้ว
อืมพ่อเห็นเหรอเออ เอาบ่ไปเอาอีกบ่
แล้วลูกไม่ได้ซื้อเหรออันเย็นอันไอ
งวดหน้าเนาะ
ซื้ออยู่แต่ไม่ซื้อถือ
งวดหน้า
ได้โต๊ะ
โต๊ะ
งวดหน้างวดหน้าไปเอาใหม่นะคะท่านผู้ชมขอขอบคุณค่ะ
แมน ฟ้าเปิดเลย5 6 7ไปเห็น
ขอขอบคุณกินอิ่มแล้วหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม
เสียดายมาก
แล้วงวดนี้ไปยัง
ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะขอบคุณค่ะ
ยังไม่มีเวลา